เตรียมกล่าวคำขอขมาและคำอธิษฐานขอพร พระแม่คงคาตามข้าพเจ้า เมื่อท่านจุดธูปเทียนแล้ว ให้ตั้งสมาธิระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ จากนั้นให้กล่าวนอบน้อมพระพุทธเจ้า โดยตั้งนะโมสามจบ ลำดับต่อไปกล่าวคำขอขมาพระแม่คงคาแบบย่อ สัพพัง อะปะราทัง ขมะทะเมพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต ลำดับสุดท้ายกล่าวคำอธิษฐานถวายกระทง มะยังอิมินาปะทีเปนะ อสุกายะ นัมมะทายะ นะทิยา ปุริเนธิตัง มุนิโน ปาทวะลัญชัง อภิปูเชนะ อะยังปทีเปนะ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตตุ ข้าพเจ้าขอบูชา ซึ่งรอยพระพุทธบาทที่ตั้งอยู่ริมหาดทราย ในแม่น้ำนัมมทา ขอให้การบูชารอยพระพุทธบาท ด้วยประทีปกระทงนี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ